ครับรอยกระดาษทรายเบอร์พันจะเป็นเส้นๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับใสเงาเวียงแล้ว นี่ครับตรงเป๊ะเลยฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูชุดเครื่องเจียมินิไร้สายของ imax ที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับมาพร้อมกล่องแพ็กเกจอย่างดีเลยพร้อมอุปกรณ์เสริม58 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับมี manual แล้วก็จะเป็นใบรับประกัน1 ปีเลยนะฮะดูตัวเครื่องโอ้โหดีไซน์สวยมากเลยครับนี่คือตัวเร่งตัวลดไฟด้านล่างเป็น power นะฮะลด speed เพิ่ม speed นะฮะงานเลี่ยมพระเรานะครับใช้สะดวกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมาบ้างอุปกรณ์ตัวนี้มันเป็น เจ้าตัวบังนะครับ เวลาเราใช้ ตัวตัดนะครับมันก็จะป้องกันพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยกระเด็นเข้าเราง่ายๆก็คือถอดเจ้าตัวฝาครอบตัวนี้ออกแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปแทนด้านหน้าเราก็จะใช้เป็นใบตัดใบอะไรก็ได้นะครับมันเป็น safety ถือว่าล้ำถือว่าดีเลยนะฮะสายชาร์จนะครับ12 โวลต์เสียบตรงนี้นะครับนี่รูชาร์จนะครับตัวนี้เป็นตัวลับมีดนะครับตัวนี้ก็จะใส่เป็นหินขัดแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับมาดูอุปกรณ์ที่ให้มานะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับเจ้าตัวกระดาษทรายวงกลมตัวนี้มีความสำคัญมากในการเวลาที่เราจะแต่งรถนะครับการใช้ตะไบนี่ก็คือใช้เจ้าตัวกระดาษทรายขัดตัวนี้ได้โอ้มีดอกสว่านตัวนี้ตัวซอล่องอันนี้เม็ดมะยมนะครับนี่ตัวซอล่องเนี่ยตัวนี้ตัวซอล่องแกนกลางของเราได้ดีเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวขัด รับมีดได้นะครับนี่จะมีอุปกรณ์เสริม58 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเครื่องเจียมินิไร้สายนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขาอย่างเช่นการเอามาใช้ในงานปัดเงาพระเครื่องนะครับงานเลี่ยมพระของเรานะครับนี่นะครับลูกปัดนะครับลูกปัดผมสอนทำในคลิปที่แล้วทีนี้เราก็เอาลูกปัดมาใส่กับเจ้าตัวแกนตัวนี้เหมือนเดิมเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับเจ้าตัว บูททองเหลืองตัวนี้ก่อนแกนของลูกปัดนั่นเองนะครับ เขาจะมีเจ้านิ้วโป้งกดปลด ตัวล็อกนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็หมุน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 เนี่ยกดตรงตัวล็อกตรงนี้ไว้นะครับล็อกไม่ให้มันหมุนตามนะแล้วใช้นะครับเจ้าตัว ประแจนะฮะประแจที่เขาแถมมาให้นะฮะ ขันไปเลยพอตึงมือนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพร้อมปัดเงาแบบไร้สายเลยนะครับท่านใดที่ชอบออกเลี่ยมพระสัญจรนะครับหรือออกแนว hardcore นิดนึงนะครับตัวนี้พกไปเลยฮะสบายเลยฮะวันนี้จะปัดเหรียญงานเลนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าขัดงานเลนเสร็จพอดีนะฮะถ้าเราจะปัดด้วยลูกปัดอันเล็กๆลักษณะนี้นะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องหินเจียเครื่องเจียใหญ่ๆนะครับเราควรขัดกระดาษทรายนะครับตามแบบที่ผมบอกไว้คือเบอร์320เบอร์800เบอร์1000หรือก็ไม่กับเบอร์600เบอร์1000นะครับคือขัดให้เขาเนียนที่สุดมันถึงจะสามารถใช้ลูกปัดเล็กๆได้ครับรอยกระดาษทรายเบอร์พันจะเป็นเส้นๆอยู่นะครับก็จะเป็นไข่ปลาวาฬสีขาวนะครับไข่ปลาวาฬสีขาวที่ผมใช้ประจำนะครับลงตรงไหนก่อนก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเดี๋ยวผมจะลงด้านข้างให้นะครับข้างๆให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใช้เจ้าผ้าปัดเราไปขัดกับไขประวานบ่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยขัดไปนะครับถ้าเราขัดกระดาษทรายมาดีนะครับการทำงานของเครื่องก็จะทุ่นแรงลงไปเยอะแต่เครื่องพวกนี้มันสะดวกนะครับทำงานได้หลากหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับก็เครื่องมือมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันไหนที่มันทำให้งานของเรามันรวดเร็วคือลูกปัดมันเล็กนะครับมันสามารถเข้าตามซอกอย่างนี้ได้ง่ายรอบหมุนความเร็วสูงมากนะครับ เครื่องเขาไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องประสิทธิภาพสำหรับ imax นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับใสเงาเว้งแล้ว ใสเตะตาแล้วนะฮะเนี่ยครับตามขอบตามซอกพวกนี้ใสหมดเลยนะฮะถ้าใครชอบแนวความสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความใสโดยสูตรที่ไม่ลับสำหรับผมใช้มานานก็คือใช้ เคลือบมอไซค์ตัวนี้เป็นคิดคาเวตนะครับเทลงไปนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขัดซ้ำเพิ่มเติมความวิ้ง นี่ครับวิธีการปัดด้วยเครื่องเจียร์มินินะครับก็ไม่ยากเลยนะฮะ นี่ปัดนอกสถานที่เนี่ยสบายเลยนะครับเพื่อนแต่ยังไงเราก็ต้องขัดกระดาษทรายให้เนียนเหมือนที่ผมแจ้งไว้นะครับโอ้โห แจ่มเลย นะครับ นี่ครับงานเลน <coughs> นี่งานเลนแบบเรียบๆนะครับเป็นงาน เลี่ยมเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดอกสว่านแล้วนะครับดอกสว่านผมใช้ดอกสว่าน 2.7 มิลนะครับก่อนที่เราจะเจาะนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจให้ใช้การ mark ด้วยเหล็กแหลมหาเหล็กแหลมอย่างนี้ไว้อันนึง mark จุดที่เราจะเจาะนะครับเลยจั่วขึ้นมา1มิลแล้วก็ mark ไว้แค่นี้ก็พออีกฝั่งนึงก็เหมือนกันใช้รอบที่4ก็พอนะฮะนำศูนย์ก่อนฝั่งหนึ่งนะฮะ ลักษณะนี้นะครับ นี่เล็งเลยนะครับ นี่ ครับ ขากล้องมันบังอยู่นะครับ นี่เจาะนำไปก่อนลักษณะนี้นะครับอย่าเพิ่งเจาะทะลุนะฮะ แล้วก็มาเจาะอีกฝั่งนึงนะครับมาเจาะอีกฝั่งนึงเจาะด้านหลังก็เจาะนำมาอย่าเพิ่งเจาะทะลุนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับถ้ามันมีการเบี้ยวหรือว่าไม่ตรงกันเกิดจากเราจับสว่านไม่นิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราช่วงเจาะทะลุหากันให้เราบิดหากันให้มันตรงให้ได้นะฮะมันอยู่มุมนี้พอดีเลย นี่ครับ ตรงเป๊ะเลยฮะ ถ้าเรามีการนำศูนย์ก่อนแล้วก็เจาะน้ำร่องสองฝั่งก่อนแล้วเรามาเจาะทีเดียวให้มันทะลุมันก็จะตรงลักษณะนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขัด ปัดเงานะครับด้วย เครื่องเจียร์มินินะครับของ imax นะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใสๆกันเลยทีเดียวนะครับขัดเงากันให้เห็นเลยนะฮะสิ่งสำคัญคืออย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆต้องขัดกระดาษทรายแล้วก็ความใสต้องใสจากภายในนะฮะ โอเคนะครับก็ขอฝาก imax ตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอฝากผลงานงานเลี่ยม ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ